เวลา
โดนยิงแล้วผู้ชมโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
โอ้สวัสดีไลฟ์สดอยู่ครับนี่อ้าวหัวแตกหัวแตกเฉยหัวแตกเฉย
ดี โอ้โห เป็นอันดับสองมาจริงฮะผู้ชมตลาดวันนี้มาอยู่กับเกม Free Fire Max อีกแล้ว
เดี๋ยว
เอาเว้ยนั่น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 นะคู่สองขนวดมาแล้วนะ
ผู้ชม
เอาละเอาละ
นี่ตีนไก่ที่มันดำมันก็หมาเลย
ทีมใครมาวะ แย่งทีมอยากเป็นที่หนึ่งนักหรอ
ทุกคนดูสิทุกคนพิมพ์ไม่รู้เรื่องเลย อยู่บ้านกลาง อยู่วัดดอนสัก มีคนอยู่วัดดอนสักตามมีคนพิมพ์ว่าอยู่วัดดอนสัก
ไหนขอดูหน่อยขอดูที่พิมพ์หน่อย
ให้ดู หายไปแล้ว พิมพ์ใหม่สิพิมพ์
ไหนอะ
ขอแป๊บ เมื่อกี้มีคนพิมพ์
เอ้ยโดนยิงแล้วผู้ชม
วัดใหม่อยู่ในวัดไทยอยู่ไทย
โอ้สุดยอดนั้นไป
ให้ต่อใครพิมพ์ไปบ้าง เดลิเกอร์อ่ะพิมพ์ต่อเฮ้ยทุกคนพิมพ์ได้เดลิเกอร์
นำไป25แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สวัสดีนะเมนแรกนะ
เอ้ยโดนลากหัวอีกแล้ว
โอ้เมนแรกเหรอสวัสดีนะ แล้วไปอันแรกหรอกนะ
พี่โมโคพี่โมโคพี่มา
ไป นะเพราะนั้น
V S S V S S V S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  เอ้ย
หรอก นักเรียนต้องโดนแหละนักเรียนต้องโดน
โอ้ยทำไมโดนแบบนี้วะเนี่ย
จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไรทำไมนะจ้า เดิน คนว่ามัน
โอ้ยมันมาแล้วก็ นานๆเดียว โอ้ยพี่ยิงไม่ทัน แต่ละคนนะเทพเหลือเกินไม่ได้สายเติมเว้ย
ไม่ได้สายเติมเหมือนกับเขานะโอ้โหตายพร้อมกันหมด ตายเลยนะ ให้ลูกไป
เดี๋ยวพี่เอาเคมานั้น พี่เอากาดมา ยิงเคโมโค เอายังไม่ทันเอ้ย
โอ้มันใช้ VS สายสายตูด คนสายตูดขอใครเป็นใครก็ไม่รู้ขอให้มีรวยขอให้จนขอให้มีชีวิตไม่ดีโอเคนะ
มันมาแล้ววีละ เฮ้ยมันมาจากไหนวะ
แม้มันซ้ำศพ ที่อยู่อันดับหนึ่งของเกมอะตอนนี้ แต่ที่มันซ้ำศพแล้ว จำได้แล้วมันซ้ำ นี่จำได้
อุ้ยโหละจัง
เจอแล้วครับผู้ชมเลือดเหลือ7เอาไง อย่าถอยมาแบบนี้เขาโกง เลือดเหลือ7ใครจะไปสู้ได้ เหลือเท่าไหร่วะโอ้โห93
คิดว่าพี่โอเคมาน้อน
นี่มีคนอยู่นะ
คิดว่าเราแน่เลยว่ะ
คนอยู่นะ ไม่ใช่ค่ะขอบคุณนะโมตาตาปะคะวะ พี่คะ
ออกไปสแนปไม่สแนปหรอก
พี่คะ มีคนใช้ปืน VSS ยิงครับ หนูอยากเล่นกับพี่ ขอ
เอาไปดิฮะอยากตายนักเหรอ
เดี๋ยวพี่บอกไอดีให้ ไหน ไอดี 083 เดี๋ยวต้อง
เบอร์โทรไม่ใช่นะจ๊ะน้อนอย่าเชื่อ
เอานะอย่า แน่ ที่เอาไปใช้ถอย ตายเนี่ย ยิงตาย อยู่ด้านบนเหรอจ๊ะ ไอดีพี่บอก มีคนใช้ VS จังหวะนี้มันต้องใช้ รถถัง UMP
แต่ใช้ VSS ด้วยนะร่าง3เลยผู้ชม ลืมพูดไปหน่อย
เล่นใหม่เขายิงเยอะเยอะ
ชอบยิงนักใช่ไหมคะ
โอ้ มันใจเย็นหนาสะดุดก้อนหินเลยเนี่ย ตอนนี้นะที่เข้ามาดูใหม่นะ สวัสดีด้วย คนที่เข้ามาดูใหม่ขอให้รวย ทุกคนไม่ใช่หรอก โอ้ย เข้ามาใหม่
โอ้ยตายแล้วใช้ปืนเล็ก
นะนะ ดูเบื้องหน้าด้วย เบื้องหน้าก็คือเบื้องหลังเบื้องหลังก็คือเบื้องหน้า
เดี๋ยวกามมาเทพใครวะกามเทพ แล้วก็เทพมากไงน้อง
โอ้เดี๋ยวตัวสายออนยิง ใครไม่รู้ที่สายออน
อยากโดนเหรอน้อง แล้วพี่ก็เจ็บเต็งนะ
ลบโลโลโล เกือบลงนะน้อง ผมเคยเจอ เพราะโซนไฟนะ
สวัสดีฮะผู้ชมทั้งหลายวันนี้จะมาเต้นโชว์หนึ่งท่านะก่อนจะจบคลิปยังไม่จบแค่นี้ง่ายแน่วันนี้อยู่กับชุดใหม่ของ ใครวะ ไม่รู้ว่ามารีทำไมวะ มาโชว์ในโซนฟรีไซ EP 2แล้วว่าโซนบาตูนั่นเองนะ โอ้นอนช้าขนาดนี้ไอพี่ลากเลยจ้า
เฮ้ยมีคนพิมพ์ว่าสงสารพี่จัง
เดี๋ยว
สงสารได้แต่ว่าอย่าเอาไอดีพี่ไปใช้
อุเมมูจ้าอุเม
พี่ล้างแค้นแล้วคนที่มันยิงพี่เมื่อกี้
ว่าเก่ง
น้องลงไปตั้ง 13ที่แล้วสิ ไม่สงสาร
ชอบนักนักนะ ฮะ ถอดไปแล้ว
เดือนแรกนะสวัสดีนะที่เข้ามาใหม่นะไลฟ์สดมันเข้ามาใหม่ได้เรื่อยๆแหละจ้ะไม่ต้องพิมพ์หรอกพี่รู้ว่าใครเข้ามาใหม่ตอนนี้คนดู98ต้องคนในไลฟ์สดแล้วต้องมีคนดู98ในไลฟ์สดมีคนดู98 ล้าน
จ้าดูแล้วจ้ะ
98เป็นต้นล้าน อ่ะ100แล้ว โอ้
เอามาแล้วเชิดได้เด้อ
นั่นนะพี่ต้องอันดับหนึ่งพี่ต้องอันดับตอนนี้พี่อันดับสองไม่ใช่อันดับหนึ่ง เรียกโนหนึ่งนะ ไม่ชอบโนหนึ่งสกอร์สว พี่ใช้สไนได้ปะได้มาดิมา พี่ใช้สไน กี่รอบอ่ะมากี่รอบ50หมดเวลาก่อนแล้วนะ พี่ไม่ได้แม่นสไนขนาดนั้นนะแต่ว่าพี่ก็จะลองใช้แต่ไม่ใช่50 ครั้ง ครั้งก็ได้ที่มันไม่ใช่ 50
โอ้โหนอนเขาสู้กันนะฮะ เงียบไปนาน
พี่ขอใช้ลูกซองแป๊บนึงได้ปะ
เดี๋ยว ใจเย็นๆดินอนพี่ขอโทษอะ พี่ยังไม่เอาพี่โดนอีกแล้ว
โอ้
โอ้โหเขายิงรัวๆเลย
เกมพี่ต้องใช้สไนแล้วโอเคได้ ไอพี่ใช้ปืนลากหัวรัวๆเลยใช้สไนก่อน
อ้าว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 ไม่ได้เอาสกายเลอร์มาเดี๋ยวก็ตายได้ EFS โอ้โหนอน ตายขนาด ชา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 
ใครยิงหัวหล่อนเมื่อกี้ มีคนยิงพี่อ่ะ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ถูกนะ
<laughs> ตายพร้อมกัน
หัวแตกเฉยเลย ใช้สไนมันลำบากเข้าใจ คนเกลียดโดนเหมือนกัน ลิสสวัสดีสวัสดีค่ะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะนะ อะไรนะ
เจอคนตึงนะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน มีคนพิมพ์ว่าพี่แป้งหรือเปล่า ขอตามมาดูก่อนไม่ใช่
ES อย่างโกง
ลิสสวัสดีสวัสดีค่ะ อยู่ดีๆก็เป็นลมด้วยยาสลบ เดี๋ยวนะออกแล้วอะตอมก็ออกแล้วนะใกล้เที่ยงแล้ว
จ้ะ เอาไปกิน
ก็เป็นแอดแอดที่สามารถเอาหน้าตุ่ม
โอเคเพื่อนผู้ชมคลิปนี้
อะตอมดูก่อนอะตอมดูก่อน
จบแค่นี้ก่อนนะฮะผู้ชม
ตอมดูก่อนตอมดูก่อนตอมดูก่อน
บ๊ายบาย